ไม่ควรมีใครอยู่โดดเดี่ยวบนโลกใบนี้ WorldsApart อิโคคุนิกิผลงานจากมังงะที่สร้างความประทับใจผู้อ่านมาแล้วมากมาย ยอดจำหน่าย 1,800,000 เล่ม กลายเป็นเวอร์ชั่นภาพยนตร์ WorldsApart ฮีลหัวใจอินโทรเวิร์ตดัดแปลงจากอิโคกุนิกิของอาจารย์โทโมโกะยามาชิตะ ตีพิมพ์ในนิตยสารการ์ตูนฟิลอย่างติดอันดับหนึ่งของ List Book of the Year ของนิตยสารดาวินชีในปี 2023 และได้ชิงรางวัลเทสุกะโอซามุ Culture Prize ปี 2024
大嫌いな姉が死んだ。
姉の子供と暮らすことになって。
คนสองคนที่แตกต่างกันสุดขั้วเหมือนอยู่กันคนละโลก แต่ต้องมาอาศัยอยู่ด้วยกันทำให้โลกที่สุดแตกต่างของทั้งสองคนขยับเข้ามาหากันทีละนิดนางได้ยูอิ อารางากิ สาวสวยรักแรกแห่งญี่ปุ่น ผู้เคยทำให้หนุ่มๆชาวไทยหลงรักจาก Sky of Love มารับบทมาคิโอโคไดนักเขียนนิยายอินโทรเวิร์ตที่ต้องรับหลานสาววัยรุ่นวัย 15 ปี อาสาทาคุมิ รับบทโดยอิโคอิฮายาเซจากซีรีส์แกล้งนักรักนะรู้อย่าง
柔らかな年頃、きっと私のうかつな一言で人生が変わってしまう。
君がそうだったように。
อาสาเป็นลูกสาวของพี่สาวที่มาคิโอเกลียด แต่อุบัติเหตุที่ไม่คาดคิด เลยทำให้มาคิโอต้องรับอาสามาเลี้ยง กลายเป็นว่าจากคนที่ไม่สนใจใคร ต้องมาเริ่มเปิดตัวเปิดใจ ทั้งของตัวเองและหลานสาว ในการใช้ชีวิตภายใต้ชายคาเดียวกัน เวอร์ชั่นภาพยนตร์ได้ผู้กำกับหญิงมากฝีมือนัตสึกิเซตะทำหน้าที่ถ่ายทอดเรื่องราวจากมังงะสู่ภาพยนตร์ โดยเธอเป็นทั้งผู้เขียนบทภาพยนตร์ และกำกับด้วยตัวเอง โดยตั้งใจที่จะถ่ายทอดความละเอียดละอ่อน และความละมุนละไมของเนื้อหาต้นฉบับออกมาให้ได้มากที่สุด
親子でも友達でもない二人のかけがえのない時間が世界を照らしていく。
きっとうまくいく。
และยังได้นักร้องสาวเสียงดีโทอากะผู้เคยทำเพลงประกอบภาพยนตร์ดังซูซูเมะมารังสรรค์เพลงประกอบให้ Worlds Apart ในเพลงโยอาเกะโนอานาตาเอะแด่เธอเช้าวันใหม่ Worlds Apart ฮีลหัวใจอินโทรเวิร์ต 7 พฤศจิกายน ในโรงภาพยนตร์